ผู้คนเรียกพลังที่เทพเจ้าประทานให้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ เขาคือผู้ที่เกิดมาพร้อมพลังศักดิ์สิทธิ์อันแข็งแกร่งกว่าใครในประวัติศาสตร์ จนได้ชื่อว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และสูงส่งกว่าผู้นำศาสนาจักรคนไหนๆ ผู้คนจึงต่างพากันสรรเสริญเขา แต่เจโนซุสรู้ดีว่า พลังศักดิ์สิทธิ์เป็นแค่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด เช่นเดียวกับพวก นักเวท แต่ที่มันถูกเรียกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะมันมีรูปแบบที่งดงามบริสุทธิ์อันเป็นหลักฐาน ซึ่งแสดงถึงสัญลักษณ์ของเทพเจ้า สิ่งเดียวที่สามารถเผชิญหน้ากับพลังของผู้นำศาสนจักรได้ ก็คือบรรดานักเวท อย่างอีธานกับชาเลต และในบรรดานักเวททั้งหมดนั้น ท่านยุคคาโนคือนักเวทอัจฉริยะผู้มีพลังของธาตุทั้งสี่ การมีอยู่ของเขาเป็นเหมือนหนามของกุหลาบ ที่คอยทิ่มแทงสร้างความรำคาญ และล่าสุด ทางเลือกที่ดูไม่สมเหตุสมผลของเขา ผู้หญิงมูลค่า 5,000 ล้านมักกา เมื่อพิจารณาจากทั้งหมดนางจะต้องเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาแน่นอน และคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากผู้ชำระมลทิน ทำยังไงดีล่ะ ข้าควรยุให้พวกนักเวทต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงผู้ชำระมลทินดีไหม หรือว่าข้าจะบีบคอผู้ชำระมลทินต่อหน้าดยุคคาโนดี ถ้าทำแบบนั้นดยุคคาโนจะทำหน้ายังไง ข้าอาจได้เห็นคนที่สูญสิ้นความหวังจนถูกพลังชั่วร้ายครอบงำและดับสลายไปในที่สุดก็ได้ คงจะสนุกน่าดู หืม แต่ก็น่าสงสัย ถ้าผู้ชำระมลทินช่วยชำระล้างพลังชั่วร้ายของนักเวสได้ แล้วจะมีผลกระทบอะไรกับความศักดิ์สิทธิ์ของผู้นำศาสนจักรเปล่านะ นี่เรามาที่คฤหาสน์ของท่านหยุกจริงๆ และเขายังแนะนำเรา ผู้หญิงคนนี้คือท่านหญิงของข้า และจะมาดูแลคฤหาสน์ต่อไป ว่าเป็นท่านหญิงอีกด้วย เจ้าคงมองหาน้องๆ ไม่ต้องเป็นห่วง พอรักษาเสร็จก็หลับไปเลย โล่งอกไปที ที่ไม่เป็นอะไรแล้ว เจ้าดูรักพวกน้องๆมาก ทั้งหมดนี้เป็นเพราะท่านซาฮิ เมื่อกี้เจ้าเรียกว่าท่านซาฮิ ข้าบอกว่าอย่าเรียกเป็นทางการ เช่นนั้น เมื่อกี้เขาแตะจมูกเรา ขอโทษค่ะ ข้าไม่คุ้นที่จะเรียกซาฮิเฉยๆ เรายังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ เจ้าไปอาบน้ำ เปลี่ยนชุดแล้วไปเจอข้าที่ห้องทำงาน เข้ามาได้ ไม่เลว ข้าดีใจที่ท่านหยุกพอใจ นั่งสิ ข้าลองสืบดูแล้วรู้สึกประหลาดใจมาก เจ้ารู้จักข้าได้อย่างไร มันเป็นความลับทางธุรกิจค่ะ ข้าเองก็ต้องมีไพ่ลับเอาไว้ในมือบ้าง แต่ระหว่างสามีภรรยาไม่ควรมีความลับต่อกัน ถ้าบอกว่าข้าเป็นนักพยากรณ์ท่านจะเชื่อไหม ข้าจำได้นะว่าเจ้าไม่เคยมีประวัติทางจิต ด้วยนิสัยอย่างเจ้าถ้าหากเป็นนักพยากรณ์จริง ตอนนี้เจ้าคงไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรอก ก็นั่นน่ะสิ ถ้าไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไร แล้วข้าจะลองพยายามหาคำตอบต่อไปเอง สำหรับเหตุผลที่ข้าให้เจ้ามาเป็นท่านหญิง มีอยู่สองเหตุผล ซึ่งอย่างแรกเจ้าคงรู้ดี ส่วนอีกอย่าง ก็เพราะข้าต้องการยุติการแต่งงานกับพวกราชวงศ์จำได้แล้วในหนังสือก็บอกว่าเคยมีเจ้าหญิงมาเจรจาเรื่องแต่งงาน เมื่อเจ้ามาเป็นท่านหญิงแห่งคาโน เจ้าก็ควรจะต้องเริ่มเรียนรู้เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับตำแหน่ง อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสักหน่อย เจ้าคิดว่าทำได้ไหม มีสิ่งที่ต้องการอีกหรือไม่ บอกมาสิ ข้ารอฟังอยู่ เงื่อนไขที่จะทำให้เจ้าอยู่กับข้า สิ่งที่ต้องการ ถ้าหากเป็นท่านหญิงของหยุก เราคงจะต้องพร้อมตั้งแต่พื้นฐาน ถ้างั้นท่านซาฮิบช่วยซื้อเสื้อผ้า ให้ข้าที เสื้อผ้า นายท่านท่านหญิงพร้อมแล้วครับ แล้วเรื่องนั้นจะจัดการยังไงดี